ดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ วันนี้เนาะแม่แม่จ๋าแม่ควานก็พามาดูบรรยากาศภายในสวนเรานะคะหลังจากที่ได้เคยดูตอนที่มันรกร้างนะคะ คุณแม่จ๋าตอนนี้ก็เป็นภาพที่มีการปรับปรุงนะคะไปได้เยอะมากๆเลยนะคะแถมยังสวยงามเหมือนเดิมด้วยแล้วก็มีแขกนะคะเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้เนาะนะคะ แม่ควานก็ นำคลิปนำบรรยากาศเนาะมาฝากแม่ๆกันอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะที่ด้านล่างเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะประตูเมืองเนาะคุณแม่จ๋าสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีเด็กน้อยคนนี้นะคะใครกันเอ่ยนะคะคุณแม่คะที่มายืนใส่ชุดโชว์หล่ออยู่ตรงนี้ก็คือน้องบุญรอดนั่นเองนะคะคุณแม่ มาทักทายแม่ๆเนาะใส่ชุดหล่อมาทักทายพี่ๆนักท่องเที่ยวด้วยนะจ๊ะบุญรอดของเรานะคะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ชุดหล่อของแม่อ้อยนะคะแม่อ้อยคุณแม่จากแดนไกลนะคะเป็นผู้มอบให้นะคะในช่วงวันเกิดก็ได้ใช้โอกาสนะคะ ได้ใช้โอกาสได้มาใส่เนาะให้พี่ๆนักท่องเที่ยวนะคะได้มาชื่นชมนะคะความน่ารักของน้องบุญรอดกันนะจ๊ะแม่ๆจ๋า นี่นะคะน้องก็มายืนนะคะต้อนรับความเอ่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยนะคะ เพราะว่าก็ได้ขอเจ้านายเนาะเราก็อยู่กับเขามานานนะคะ คุณแม่จ๋าก็ขอว่าเออถ้ามีอะไรที่น้องสามารถที่จะเอ่อทำได้นะคะก็ยินดีเลยนะคะ ครับก่อนเร็วๆ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะแม่แม่จ๋าก็ฝากมาทักทายแม่ควานได้นะคะผ่านทางคอมเมนต์เนาะนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องๆได้นะคะนี่เริ่มมากันแล้วนะคะ แม่ควานก็วันนี้นำคลิปสั้นๆนะคะมาฝากเพราะว่าเดี๋ยวแม่ควานก็จะต้องไปทำงานต่อเหมือนกันวันนี้มีคนมาดูลูกชายแม่ๆเยอะเลยก็เอาบรรยากาศมาให้ได้ชมได้ดูนะคะ โหโดนรุมโดนรุมโดนรุมล้อม เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหคนหล่อคนหล่อ นี่มีพี่พี่ป้อนด้วยนะคะ มีพี่พี่ป้อนด้วยแม่แม่จ๋า ดูดูดู เต็มเลยซุปตานะคะซุปตาหล่อเล่นนะคะแม่แม่จ๋า ก็เป็นอีกหนึ่งที่เนาะที่น้องมายืนยัง ตอนแรกยังไม่ได้ตอบอะไรเนาะคุณแม่คะแต่ว่าก็ตอบรับแล้วนะคะแม่แม่แม่ควานก็นำคลิปนะคะมาฝากนะคะให้ได้ชื่นชมดูเนาะแม่แม่จ๋าลูกชายของแม่แม่กันนะคะน้องก็มาช่วยแม่ควานเนาะในการทำงานแต่ก็มีที่อยู่สุขสบายนะคะคุณแม่ไม่ได้ร้อนไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรนะคะก็ได้กินทั้งวันเลยนะคะ แต่วันนี้เพิ่งปีมีกลุ่มที่เยอะนะคะปกติก็ไม่มีคนนะคะน้องก็ใส่ชุดรอมายืนรอเลยนะจ๊ะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่ควานพาไปชมบรรยากาศจุดที่แม่ควานทำงานด้วยนะคะคุณแม่จ๋า
บอกกันสิพายการ
นี่นะคะพี่ๆนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ แม่ควานอัปเดตคลิปน้องรอดได้นิดเดียวเองเพราะว่าต้องมาทำงานต่อนะคะคุณแม่คะในในจุดนี้เป็นจุดทานอาหารนะคะมีเพื่อนมีเพื่อนรอดอยู่ตรงนี้ด้วยแม่แม่ นี่นะคะกว้างใหญ่มากๆน้องรอด น้ำท่าโอเคสุขสบายว้ายชุดเบี้ยวแล้วคุณแม่เล่นจนชุดเบี้ยวแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจแล้วก็การติดตามเข้ามารับชมนะคะครอบครัวบุญรอดเป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะคะจนถึงทุกวันนี้ได้มีงานทำได้กลับมาเป็นสถานการณ์ปกติก็ยินดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่รู้จะพูดคำว่าขอบคุณยังไงเลยนะคะที่ความเมตตาที่คุณแม่นะคะได้มอบให้ครอบครัวของเราเสมอมานะคะวันนี้พามาดูจุดน้องบุญรอดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูแม่ไม้กันใน คลิปหน้านะคะวันนี้แม่ควานก็ขออนุญาตเนาะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักท่องเที่ยวดูเยอะมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า นี่นะคะ บรรยากาศนะคะก็อยากที่จะให้แม่ๆได้ชื่นชมกันด้วยเพราะว่าหลายๆท่านก็ช่วยเหลือเราเพื่อจุดมุ่งหมายนี้นะคะคือการได้มีงานทำได้ส่งเราถึงฝั่งฝันได้พายเรือมาส่งครอบครัวบุญรอดจนตลอดรอดฝั่งนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะช่วงนี้อาจจะหายไปจากการไลฟ์สดหรือแม้กระทั่งคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเราก็ทำงานกันเนาะแม่ๆจ๋าแต่ยังไงก็เอ่อ ฝากความคิดถึงนะคะไปยังแม่ๆทุกๆท่านแล้วก็รักเคารพแม่ๆทุกๆท่านเช่นเดิมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ